สวัสดีค่ะ มาพบกับ ครอบครัว ผักบุ้งแฟมิลี่วันนี้นะคะมองหน้าเราไหม
อะไร
เฮ้ย
เรามีหนอนรถด่วน
รถด่วนของโปรดผักบุ้งตอนเด็กโรงเรียนมีแต่ตอนโตมันไม่มีแล้ว
แต่ว่า
นี่
วันนี้มี
กบวือน่ากลัว
สมอลฟ็อก
บุ้งกลัวหนอนมากเลยนะ
เขียด ผักบุ้งไม่เคยกินเขียดแม่ก็เลยเอาเขียดทอดไปให้บุ้งกิน
เห็นเขาบอกว่าต้องเอาเขียดกบมาตบปากอันนี้เอาเขียดได้ไหม
นี่ทุกคน
ตัวนี้แน่นมาก
เขียดแล้วก็นี่หนอนรถด่วน อ่ะกิน
กรอบ
กินเขียดกินเขียดสิกินเขียดทุกคนอยากเห็นว่ากินเขียด
กลัว
เคยกินมาก่อนไหมเขียดอ่ะเอาตัวใหญ่นี่เลยบุ้งเอาตัวใหญ่นี่เลย
เนี่ย มันพักเลยแม่โอ้โหโดนปากเลย
ก็เธอไม่อยู่ดีๆเธอดิ้นไปดิ้นมาอย่างอ่ะ
โอเคเรามัน เจ้าชายกบ
เจ้าชายกบ
นี่คือ EP 2อะตั้งแต่อยู่บ้านกันกันหนูก็ เราต้องจุดตอนเที่ยงคืน
กินก่อนไปจูบเจ้าชายกบทำไมล่ะเธอ
ให้มันหายใจก่อนไหม
หายใจอะไรมัน สู่ขิดไปแล้ว
เนี่ย
นะ
เธอจะกินฉันจริงๆเหรอ ก็ได้ ผายลมก่อนว้าวท้องแตก มากินเลยไม่ต้องอะไรมากแล้ว กินคอขามันก่อนขามันกินได้หมดเลยใช่ไหม ปลาตัวนั้นอะปลาตัวเล็กๆนั่นแหละ
ปลากรอบ
นี่ปลากรอบเลย
เหมือนไหม สรุปว่าอร่อยไหม
กระดูกมัน เหมือนปลากรอบอะ
มันมีตัวเล็กก็มีนะลูก
ปลาแม่ กินตรงท้องมันกินได้ไหม
กินได้หมดทั้งตัวเลย มาเดี๋ยวแม่กิน
มา เที่ยงคืน อย่างตัวเนี้ยเหมือนบุ้งกับเอิญนะแม่ดูดิ
อ่ะ บุ้งกับเพื่อนติดกัน ตัวเล็กนะคน ใส่ไปทั้งตัวเลยเป็นไงบ้าง
ตัวเล็กอร่อยกว่าตัวใหญ่
สรุปว่ากินได้ไหมบุ้ง
กินได้ เค็มๆมันๆแต่อันนี้อร่อยกว่า
นี่ชอบกินรสด่วนมากกว่า มาทุกคน แล้วตอนนี้เราจะกินไส้ย่าง ไส้ย่าง
อาหารเย็นของเรา
ใช่
1เขียด
อย่างนี้
ดู
หนึ่งเขียด
2รถด่วน
ข้าวเหนียวอร่อย
3ไส้ย่าง
มึงกินน้ำจิ้มเผ็ดได้ไหม
ได้
ลองชิม ไส้ย่างอร่อยไหม อร่อยมากนะ ต่อคิวคนเยอะมาก แซ่บอีหลี
กำลังจะพูดเลย
อ๋อเหรอ
<laughs> ก็ยังดียังไงมาแย่งคำพูดฉันไป
ขอโทษ
ไม่ เดี๋ยว you are my everything เมื่อเราเล่นเป็นดาราเกาหลีและคิดว่าตัวเองสวย
ใส่ปากเลย
นี่
อ่ะจิ้มดิลองจิ้มดิ
ให้แม่อะ
จิ้มแล้วกินนะ
ให้แม่เนาะ มาวงจิ้มให้
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่อยากป้อนบนเป็นคอนเทนต์
มันจะเลอะมันจะเลอะ ตีกันก่อนกินข้าวละ ฟังนะทุกคนฟัง แต่ข้าวเหนียวเนี่ย อร่อยมาก
สำหรับคนลดน้ำหนักเขาไม่กินอย่างนี้ละค่ะเขากินอย่างนี้
เงิน
อร่อยมากเลยอ่ะ
มึงชอบอะไรที่สุด ชอบอะไรที่สุดสามอย่างเนี่ย
นี่
ส่วนแ
อ๋อชอบไอ้
ม่ชอบอันนี้ไส้ย่างของมึงชอบรสด่วน
ไส้บุ้ง ไม่บุ้งชอบไส้ย่าง
เอาเหรอ
ไส้ย่างอันนี้แล้วก็นี่
มึงก็ชอบไส้ย่างเหรอ
ใช่ไส้ย่างอร่อย
กินข้าวก่อนไหม บ๊ายบาย
บาย
เวอร์วัง